สั่งกาแฟเสร็จปุ๊บเขาเดินมานั่งคุยกับผม เออ
อ๋อเขาก็มาคุยด้วย
อ่า
เออ
ว่าอย่างน้อยสุดคนนี้เสียสละโต๊ะให้เราแล้ว
มาคุยด้วย
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะไปเมาส์เรา
เออ
ในวงการบันเทิง
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะเปล่าเปล่าเลย
เปล่า ไม่
คือมันมีความรู้สึกว่าอยากจะโชว์เพื่อนที่มาสี่คนว่าเราสนิทกับดาราแค่นั้น แค่นั้นจริงๆ
เราก็เป็นดารา
อ๋อ
อ๋อ
คือพี่อย่าใช้คำว่าสนิทเลย
ทำไมอ่ะ
ใช้คำว่าหลอกลวง
เหรอเป็นผู้หญิงหลอกลวง
เออ ใช
เป็นยั่งไงมันเป็นยังไง
อ่ะสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไง
คือมันเป็นร้านกาแฟประจำที่ผมไปกินมันปกติอยู่แล้วก็เป็นร้านแบบ
ครับ อ่า
outdoor
ครับ
ผมก็ไปนั่งแล้วก็กินกาแฟอ่านหนังสืออยู่อยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาทักเป็นยังไงไหนคุณแสดงท่าทางให้ดูหน่อยวันนั้น
เดินมาซึบซึบซึบ
เอ้ผมมาอ่านการ์ตูนอยู่
นี่ก็มีเพื่อนอีกสี่คนเดินมา
เอาไปกันสี่คน
อ่าแล้วก็โต๊ะไม่มีเลยเขานั่งอยู่คนเดียวโต๊ะนั้นมันได้พอดีเลยสี่คนปึ๊บปึ๊บ อุ้ยท็อปแล้วก็เอ้ยแป๊บนึงนะเจอเพื่อนดาราดาราเพื่อนกันเพื่อนกันแต่จริงยังไม่สนิทนะเพื่อนกันเพื่อนกันรอแป๊บนึงอุ้ยท็อป
เพื่อนดารา
ไอ้ อ้าว
เอ้าเบน
โอ้มานั่งร้านนี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยพอดีว่าเราอ่ะมีเพื่อนทั้งหมดสี่คนน่ะเออคือมันตรงเนี้ยมันได้พอดีเลยอ่ะอืม
อ๋อ
เออเฮ้ย
ได้ ได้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 เบนนั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวท็อปเดี๋ยวท็อปไปนั่งตรงนู้นคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเออท็อปมาคนเดียว
อ๋อเออเออเออขอบคุณมากนะเออขอบคุณมากอ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างงานละครดีป่ะดีป่ะตอนนี้
เออโอเคโอเคได้ เออก็ดีก็ก็ถ่ายอยู่แต่ว่าตอนนี้มันโควิดมันก็ไม่ค่อยแบบมันก็ต้องพักกองอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วแล้วตอนนั้นถ่ายอยู่กี่เรื่องเหรอ
ถ่ายตอนนั้นถ่ายอยู่สองเรื่องเออแต่ว่ามันก็ยังถ่ายไปได้
อืมแล้วโอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเค
เออได้ได้ได้
ได้ได้เป็นนั่งไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสั่งกาแฟเดี๋ยวเขาไปนั่งตรงนู้น
อ๋อได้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 โอเคเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันเออขอบคุณมากนะโอเคโอเคขอบคุณมากจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะ
เฮ้ยแล้วเจอแบบเนี้ย ยังคบมันอยู่อีกเหรอ
พี่เชื่อไหมคือผมก็ด้วยความซื่อ
เออ
ก็แบบเหมือนแบบเอ้ยโอเค
นี่เขาเป็น
สุภาพบุรุษ
ไม่เป็นไร
สุภาพบุรุษ
นะสุภาพบุรุษ
เขาเป็นแบบนี้จริงๆแล้วตอนที่ไปก็เป็นเสียงสูงแบบนี้จริงๆเหมือนกันอันนี้คือเรื่อง
อ่าอ่าอ่า
ใช่
จริงเลย
อ่า
อืม
นี่แหละความสนิทที่คุณมีแล้วคุณเสียสละให้เขาเขาก็ได้โต๊ะ
ใช่
แล้วคุณไปนั่งกับใครอ่ะ
ผมนั่งคนเดียว
ไปนั่งที่อื่น
คือพี่ลองคิดดูถ้าเป็นอย่างเงี้ยปกติจะแบบมันต้องแบบเฮ้ยเพื่อนเรามาอย่างเงี้ยขอนั่งด้วยได้ไหม
เออ
แล้วแบบนั่งด้วยกันก็ได้แฮงเอาท์กัน
นั่งด้วยกันก็ได้
อ๋อไม่
ไม่
จะนั่งสี่คน
ไม่ พอผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปนั่งคนเดียวนะ มันก็แบบเหมือนเออเรื่องของได้โต๊ะแล้วอ่ะ นึกออกปะ
โดยมารยาทมันควรจะนั่งด้วยกันแนะนำ
เออ
เออ
ให้เพื่อนๆรู้จักไม่เออกลับไป
ใช่
นั่งนี้เอง
แต่ว่าเขายังมีความดีอยู่นิดนึง สั่งกาแฟเสร็จปุ๊บเขาเดินมานั่งคุยกับผม เออ
อ๋อเขาก็มาคุยด้วย
อ่า
เออ
ว่าอย่างน้อยสุดคนนี้เสียสละโต๊ะให้เราแล้ว
มาคุยด้วย
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวไอ้ผู้ชายคนนี้มันจะไปเมาส์เรา
เออ
ในวงการบันเทิง
เปล่าเปล่าเปล่าค่ะเปล่าเปล่าเลย
เปล่า ไม่
คือมันมีความรู้สึกว่าอยากจะโชว์เพื่อนที่มาสี่คนว่าเราสนิทกับดาราแค่นั้น แค่นั้นจริงๆ
เราก็เป็นดารา
อ๋อเพื่อน
อ๋อรู้
เรา
ที่เหลือเป็น
เข้าใจ
ก็เป็นดาราอยู่
ดาราแต่ว่า
เข้าใจแต่ว่าตอนนั้นคือเขาเป็นพระเอกดัง
อ่า
แล้วเรามีความรู้สึกว่าการที่เราได้สนิทกับคนดังอ๋อโอเคโอเคเอาใหม่ห้าสี่สามสองตอนนี้เพื่อนเบนก็กำลังดังอยู่จะดังต่อไปเรื่อยๆแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอเค
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ตอนนี้ก็ยังดัง
เรามีความว่าเรามีเพื่อนเป็นพระเอก
อ่า
ความเชิดหน้าชูตาของเราจะมีร้อยเลเวลขึ้นมา
โอ้
แล้วเพื่อนรู้จักกูพระเอกท็อป ช่องแบบช่องสามโอ้ต่างช่องด้วยโอ้
แล้วต่างช่องด้วยต่างช่องด้วยกันโอ้โหยังรู้จักเลย
ท็อปแบบ รู้จักเลยอะไม่ได้ละฉันต้องนิดนึงแล้ววะแสดง power เฮ้ยท็อป
เออ
แล้วขนาดแล้วขนาดขนาดย้ายพระเอกจากโต๊ะหนึ่งไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่งได้เพื่อแย่งที่อ่ะเออ
เออ
อยากรู้ว่าไอ้ความคิดที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถคิดได้ในเสี้ยววินาทีเลยเหรอวะ
เลย
เหรอ
มันคิดมันคิดมาตั้งนานแล้วจริงๆแล้วอะ